เอาก๋วยจั๊บหมูกรอบกับไข่พิเศษครับ เอาไม่เอาแมวมา
ร้อน สงสารมัน
ไม่กล้าไปไหนไกลเลยเนี่ยเอาจริง ตอนนี้อยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ก็เป็นวัดที่แบบ อยู่ใกล้บ้านมาบ่อยคือแบบว่าเป็นวัดที่มาบ่อยมากนะครับตั้งแต่เด็กๆแต่ก่อนป้าชอบมา แล้วก็จะมาถวายเพลตอนกลางวันแล้วก็กินข้าว แล้วก็กลับบ้านมาเกือบทุกอาทิตย์เลยไม่รู้มาทำอะไรนะป้าชอบมาทำบุญที่นี่มาก ก็ ช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาไม่ได้เข้ามานานแล้วแหละมาก็จะมาถ่ายรูปพระองค์ใหญ่ แล้วก็ออก วันนี้ ช่วงนี้ไม่อยากเดินทางไกลเพราะว่าทั้งร้อนมากแล้วก็ น้ำมันโคตรแพง เราไม่ต้องซื้อขนมปังเองนะเฮียเอาขนมปังมา ใน อย่างเยอะ
สี่ห้า
กลัวปลาไม่อร่อย เล่นซะสตาร์บัคเลย
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
เฮียขนมปังมาโคตรเยอะเลย เก็บขยะกลับด้วยเฮ้ยยังไม่หมดอีกอะ เฮ้ยเก็บไว้กี่วันแล้ววันเนี้ย
สองวันนี้
แล้วแต่ก่อนตรงริมน้ำอ่ะเขาจะมีพายเรือมาขายไอติมกะทิอ่ะโคตรอร่อยเลยเดี๋ยวนี้เขาไม่มาแล้วมั้งหรือว่าไปหรือว่าเรามาแล้วไปเจอไม่รู้ไปขายที่อื่นหรือเปล่าไม่รู้
ก็ไม่เคยเจอ
จริงเหรอ เฮ้ยแต่ก่อนผมมาเจอประจำเลย
ไม่มีแล้วหรอก
อ๋อ
เพราะเฮียมาบ่อยไม่เห็น
ไม่ไม่มีที่ล้างมือหรอนี่ไงล้างมือก่อน
ล้างมือ
ไหว้ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำกัน อยู่ข้างบนเป็นศาลาไม้
Looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter.
อืม
You gave me the soul I have today.
มันอยู่ในโรง
Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
ไปตอนนี้เราเดินเข้ามาตรงตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ตรงนี้จะมีบ่อเต่า เต่าเยอะ คือเป็นเต่าแบบตัวใหญ่ๆอ่ะ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้น้อยแล้วอะเมื่อก่อนเยอะมาก นี่นอนอับแดด เริ่มเลย เมื่อก่อนเยอะมาก แต่ก่อนมันเยอะจนแบบมันในบ่อมันทำความสะอาดไม่ได้อะมันมีกลิ่นขี้เต่าแบบเหม็นเลยอะแต่ตอนนี้โอเคละ สะอาด แล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูองค์พระองค์ใหญ่แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูเขาเห็นเฮียบอกว่าข้างในมีพิพิธภัณฑ์ด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์กัน
Give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life.
ถ้าเราวนมาทางนี้นะ เราก็จะมาหน้าองค์พระองค์ใหญ่เลย ว้าว นี่เห็นไหมใดๆคือร้อน คือไม่รู้ว่าร้อนเพราะว่าอากาศร้อนหรือว่าเข้าวัดแล้วร้อน ไปเดี๋ยวเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ข้างในกัน สวยจัง เฮ้ยเหี้ยมุมนี้สวยว่ะ
นี่ก่อนเราจะเข้าไปดูนี่ด้วย
วันนี้เรามี เจ้าถิ่นตัวจริงแกมาบ่อย แต่แกนำเที่ยว
ก็
ตรงนี้ก็จะเป็นพระมหาเจดีย์มหาราชมงคล คือข้างในเนี้ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะ แล้วก็ยังบอกว่าข้างในข้างบนเนี่ยจะมีพระธาตุด้วย อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินไล่ไปดูกัน เข้าไปดูข้างในกันนะจ๊ะ ของเก็บของเก่าของโบราณเยอะเลย พวกตู้ไม้ชามเบญจรงค์มีพระโอ้โหตรงมุมนี้โคตรสวยอะอันนี้สวยมากเลย แล้วก็มีเนี่ยสิบสองนักษัตริย์ อ่ะ ดูกันเอาเอง อ๋ออันนี้คือองค์จำลองที่ข้างบน นี่ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนกันที่เป็นอันนี้ อันเนี้ยคือ เขาเรียกอะไรล่ะ เราเคยเห็นที่แบบว่าที่ทางภาคเหนือเขาจะทำกองอันเนี้ย แล้วเขามาตีแข่งกันอะ แล้วเขาก็จะแบบว่าทำเป็นแบบที่ตีอะที่มืออะแล้วก็เอามือทุบตรงหลังกองอะ ว่าของใครแบบดังสุดอะตุ้มตุ้มตุ้ม คือเป็นที่ใกล้บ้านที่แบบไม่เคยเข้ามา เคยมาไหว้พระแล้วก็ออกอ่ะ ไม่เคยเข้ามาดูในพิพิธภัณฑ์เลย
เยอะ
แบบว่า รุ่นเก่า
ไม่มี ยามาฮ่า
เฮ้ย มีมอไซค์ด้วย
ยามาฮ่าแซ่บ
มีมอนี่แบบว่า ตัวแรงในอดีต ก็จะเป็นแบบว่าที่ทอผ้า สมัยเก่า นี่ก็ทำอยู่ อันนี้ อันนี้เอาไว้ ก็ได้ นี่ที่ตัดผม เมื่อก่อนนี้เราเคยนั่งแบบนี้ นี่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 เมื่อก่อนเราเคยนั่งแบบนี้ นี่ตอนเด็กๆเราตัดผมแล้วนั่งแบบนี้
เฮ้ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนดู
เออ นี่เครื่องโม่ นี่เครื่องโม่ ที่เวลาน้ำเต้าหู้
เปล่าทำไว้นี่
นี่
เอ่อ
เขาจะเอาถั่วใส่ข้างบนเนี้ยนะฮะ แล้วก็อันเนี้ยหมุนๆได้แล้วน้ำมันก็จะหล่นลงมา
ตอนไหว้พระจันทร์ทำบ่อยไหว้พระจันทร์อาม่าให้ทำ
นี่ แล้วน้ำก็จะลงมานี้ น้ำมันลงมาทางนี้ นี่ อันนี้รุ่นเก่าเลยนี่ อันนี้ อันนี้มีที่หมุนด้วยนี่
นี่ไงอยู่นี่ไงที่หมุนอันนี้อันเล็ก
เออ นี่อันนี้ อันนี้กระต่ายขูดมะพร้าว ไม่รู้ว่าเด็กๆเคยเห็นกันหรือเปล่านะของพวกนี้ นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ถ้าถ้าเป็นรุ่นรุ่นแบบว่าตอนที่เราทันนี่คือจะเป็นแบบนี้แล้ว จะไม่เป็นโตกระต่ายแล้ว นี่จะเป็นนั่งอย่างนี้ ไปหาดูในอะไรนะ หนังแม่เบี้ย ที่เขาจะมีฉากหนึ่งอะที่เขาจะนั่งอันเนี้ย แล้วเขาก็จะแบบ โอ้ยเซ็กซี่มาก
นี่พวกอันนี้มันแบบว่าของชาวบ้านธรรมดามันจะไม่มีลวดลาย
ใช่ใช่ใช่อ่าถ้าของ
ถ้าเป็นของในวังก็จะเป็นมีลาย
เออ ก็จะเป็นสวยๆ เฮ้ยแม่ผมเคยมี
มีเหมือนกัน
นี่แม่ผมมีรุ่นนี้เลยเนี่ยซิงเกอร์
ก็ใช่ไงซิงเกอร์
นี่
อันนี้เขายังติดมอเตอร์นี่ยังไม่
เออเอ้ยอันนี้ยังมอเตอร์แล้ว
นี่ นี่เนี่ยนี่ไอ้นี่มา
ใช่ นี่นี่นี่ต้องแบบอย่างนี้ของแม่
นี่อัพเลย สายพานต้องใช้สายพาน
ใช่แล้วก็จะแบบว่าใช้ใช้เท้าเหยียบตรงนี้หมุนหมุนเออ
นี่นี่ นี่สายพาน
ใช้เท้าเหยียบให้มันหมุนนี่สายพานจะอยู่ข้างล่างนี่
แต่ก่อนเด็กๆก็เข้าไปแอบอยู่ในนี้แล้วก็ขับใช่ไหมเหมือนกัน
เออใช่ขับรถขับรถ <laughs> ทุกบ้านจะเรียกไม่ว่าสีอะไรก็ตาม สีน้ำเงิน สีแดงอะไรก็ตามเขาจะเรียกหม้อเขียว นี่พวกเนี้ยพวกเขาเรียกอะไรนะหม้อเคลือบแก้วเคลือบ
อืม
เป็นสังกะสี
สังกะสีเคลือบ
แต่อันนี้นะ คือเป็นพวกนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่อย่าเป็นช้อนนะ ตอนเด็กๆกลัวมากเลยเนี่ย ไอ้ช้อนแบบอย่างเงี้ย ช้อนสังกะสีเนี่ยจำได้เลย ที่จำได้คือตอนเด็กๆอ่ะ เวลาไปกินโจ๊กอ่ะ แล้วร้านในซอยบ้านอ่ะ เขาจะใช้ไอ้ช้อนเนี่ย มันบาดปาก จำได้ตั้งแต่นั้นมาว่าเวลากินนะ และไอ้ช้อนนี้นะ
ทำไม
ไม่เอา พอพอนั่นเว้ยจำได้เว้ยว่าพอเขาให้ช้อนนี้มาปุ๊บนะ ต้องบอกแม่บอกว่าแม่ไม่เอาช้อนนี้ เอาช้อนสแตนเลสไม่เอาอันนี้ อันนี้มันบาดปาก นี่เรือเข็ม นี่แต่ก่อนพระท่านบิณฑบาตใช้เรือแบบนี้นะ นี่ ถ้าเรือปกตินี่มันจะไซส์นี้ใช่ป่ะ นี่เรือเข็มดูด้วยเล็กแค่นี้ นี่ คือแล้วก็เนี่ย นั่งคนเดียวนี่อย่างนี้ แล้วก็เนี่ยแล้วก็มีบาตรมีอะไรนี่ครบเลยนี่มีปิ่นตรงปิ่นโตนี่ เรือเข็ม คือถ้าคนทรงตัวไม่ดีพายไม่เป็นนะ คว่ำจ้ะ ไม่ต้องรอเลยล่ม
ยังไม่ทันพายขึ้นไปเลย
ยังแค่ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้แล้วอะถ้าขึ้นไม่เป็นอะถ้าสมัยผมนะคือมันจะมีนี่เว้ยช่วงช่วงที่เป็นผมเด็กๆอะช่วงแบบแปดศูนย์เก้าศูนย์อะแปดศูนย์ปลายๆอะเขาจะเริ่มมีเล่น
เครื่องเสียง
turntable เว้ยแต่ว่ามันยังไม่มีเครื่อง turntable อะเขาใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเครื่อง turntable กันเว้ยแล้วเขาก็จะใช้เนี่ยหมุน
อืม
หมุนเทปเอาอะปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้มันกลับแล้วก็หมุนไปหมุนกลับเออใช้เป็น turntable แต่แต่ถ้าสมัยเนี้ยคือมันมีเครื่อง turntable แล้วที่มันแบบว่าเล่นแผ่นเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออมันก็ง่ายขึ้นเมื่อก่อนน่ะนี่ครับยุคบุกเบิกลองไปหาดูใน YouTube ว่ามันมีอยู่พวกยุคบุกเบิกของพวกแบบ mix เพลงอ่ะเนี่ยเขาจะใช้เครื่องแบบนี้นะเล่นอยู่ไอ้ตัวเนี้ย
ไฟ
พอเวลาเขาติดไฟตรงกลางนะ แล้วเขาจะไอ้พอแสงอ่ะมันก็จะออกมาทางเนี้ย
ไปที่ผนัง
ใช่มันเป็นไฟที่ผนังอ่ะมันก็จะเป็นรูปเป็นลวดลายสวยมากแล้วก็ถ้าเป็นของฝรั่งอ่ะรู้สึกว่าเขาจะทำให้มันมีมอเตอร์พอมีมอเตอร์อ่ะไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะหมุนได้แสงมันก็จะแบบว่าเออเป็นเล่นเล่นแสงได้อ่ะสวยมากพวกนี้ก็จะเป็นกล้องเก่านี่เป็นกล้องถ่ายรูปรุ่นเก่าพวกนี้หาดูยากแล้วนะเป็นกล้องส่องทางไกลอันนี้จะเป็นรุ่นเป็นกล้องฟิล์มรุ่นแรกๆนี่จะเป็นพวกนี้นี่รุ่นแรกรุ่นเก่าๆนี่นี่โทรศัพท์มือถือรุ่นแรกอันขุดใหญ่อ่ะแล้วก็จะวิวัฒนาการมาเป็นอันนี้ นี่โมโตโรล่าแต่ก่อนเครื่องหนึ่งเป็นแสนนะจ๊ะ นี่ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นโทรเลข อันนี้เป็นโทรเลข แล้วก็จะนี่วิวัฒนาการมาเป็นอันนี้ก่อน มาเป็นเพจเจอร์ก่อน แล้วก็ไปเป็นอันนี้แบล็คเบอร์รี่ ไอโมบายแล้วก็จะมาเนี่ยโนเกียในตำนานสามสามหนึ่งศูนย์ นี่แล้วก็จะมีซัมซุงตัวนี้ซัมซุงอันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกวียิ้มมั้งถ้าเราจำไม่ผิดนะ อันนี้จะแต่ก่อนนี้ฮิตมาก อันนี้จะเป็นโทรศัพท์บ้านแบบโบราณที่ยังใช้หมุนอยู่ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเดินไปดูข้างบนกันต่อข้างล่างนี้เดินรอบแล้ว ข้างล่างนี้ก็จริงๆอ่ะคือถ้าเกิดมี ติดแอร์หรือว่าพัดลมหน่อยนะจะเดินสนุกกว่านี้ว่าแบบเนี้ยร้อนแบบเนี้ยดูดิเหงื่อ อ่า อากาศเท่านี้ด้วยแหละตรงไหนก็ร้อนแหละเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู ข้างบนกัน โคตรร้อน <laughs> เนี่ยโอ้ โหโคตรร้อน อุ้ยจะสุกอ่ะ อุ้ย จะสุกอ่ะ บอกว่า สำรวมด้วยนะจ๊ะอย่าเสียงดัง ไป อ๋อข้างบนก็จะเดินขึ้นไปได้อีก เนี่ยนี่ทางลงเขาหรือเปล่าวะ ไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูข้างขึ้นมาชั้นสองอ่ะ ตรงนี้ก็ยังเป็นโซนพิพิธภัณฑ์อยู่นะ ยังมีของเต็มเลย ว่าจะเป็นแบบว่า เป็นพระเป็นอะไรนะเป็นพระพุทธรูป เป็นพระบูชาอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นข้างบนสุดแล้วนะแล้วเราเดินออกมาข้างนอกก็จะเห็นหลังองค์พระด้วยสวยมากเลย ไม่เคยเห็นมุมนี้นี่ วิวกรุงเทพฝั่งธน บ้านค่อยบ้านค่อย อันนี้ก็จะเป็นวัดขุนจันทร์ เพราะว่าข้างหลังวัดเนี่ยจะติดกัน มีแค่คลองนี่แหละที่คั่นเอาไว้ นี่คือวัดขุนจันทร์เลยติดกัน วัดขุนจันทร์ก็จะมีไหว้ราหูด้วยนะมีสวดมนต์ราหูด้วยทุกวันพฤหัสบดีที่เขาไหว้ราหูใช่ปะ
เดี๋ยวนี้ก็ไหว้ทุกวัน
เขาจะมีสวดมนต์สวดมนต์ใหญ่ไหว้ราหูที่นี่แล้วก็มุมเนี้ย
ใช่
เป็นมุมที่เขามาถ่ายโฟคิงกันอะ ภาคหนึ่งอะตรงเนี้ยแต่ว่ามันไม่เห็นสะพานเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราพาไปดูตรงสะพานนี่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 สะพานนี้สะพานนี้ที่เขามาถ่ายหนังโฟคิงอะ
โอ้จริง
ฉากไอเนี่ยอะไรนะกนกกนกวิ่งไล่ใช่ป่ะเออเอ้ยวิ่งไล่กนกเออ
ไล่ ไล่ไทย
ไอ้สัส
ตรงนี้ฉากนี้เลย
โอ้ลมดีจัง
ตรงนี้ก็มีให้อาหารปลาเหมือนกัน นี่เราลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮียบอกว่าเดี๋ยวเฮียจะพาไปคาเฟ่ อยู่ใกล้ๆวัดนี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคาเฟ่ตรงนั้นอยู่ตรงไหน สวยไหม ไม่รู้มีอะไรกินหรือเปล่าด้วยนะ
สวัสดีครับทานอะไรดีครับ ชั้นบนก็มีที่นั่งนะครับขึ้นไปนั่งข้างบนกันได้นะครับ
อ๋อมีข้างบนนั่งได้ด้วย
ข้างบน ลองขึ้นไปดูเลย
ใช่ครับข้างบนก็มี
สั่งก่อน ถ้างั้น
ใช่ครับสั่งก่อนได้ผมไปเสิร์ฟให้จะได้ไม่ต้องลงมาครับ
เอาอะไร
ใช่มาปี
เอามาปีดน้ำผึ้งโซดา
ได้ครับผมมาปีน้ำโซดานะฮะ
ไม่รู้จักมาปีดใช่ไหม
มาปีก็คือส้มจี๊ด
อ๋อต้องจี้ก็รู้
ส้มจี๊ดแต่ว่าเป็นชื่อเรียกของจันทบุรีครับใช่
มันมีเฉพาะที่จันทบุรีเท่านั้น ที่อื่นไม่มี
ใช่ ใช่
ว้าย
นี่อะไรวะ
หลอดตรงนี้
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก
หลอดทิชชู่นะครับ
อันนี้กาแฟ
อ๋อมันอะไร
เออ อันนี้เหมือนอะไรผลไม้ดองอะเอามาเสียบไว้ให้แก้วมันสวยๆไง เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วย น่ากินนะ ไป
บุกเขา
ไปสิ เดินไปสิ เดินไปสิ
ถอดเท้าด้วยถอดรองเท้าด้วย
แล้วถอดรองเท้าด้วย ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับ เท้าก็คู่ใหญ่ ไป
เออถ่ายรูป
อืม
เลี้ยวซ้ายไปวัดเลย
บ้านไม้ เป็นบ้านไม้แบบบ้านเก่าอ่ะ
วัดครับ
ตรงเนี้ยเราเห็นแล้วแหละว่ามันมีบ้านไม้เก่าๆอยู่ตั้งนานแล้ว แต่ว่า
จริงๆเนี่ยมันจะมีเรือเก๋เรือใช่ไหมฮะ
เขาเพิ่งมาทำเป็นร้านกาแฟ
ใช่ร้านที่ขายบอลเรืออยู่ตรงนั้นเดินข้ามสะพานไป
เมื่อไม่นานนี้ นี่
โอ้ราคาต้องคุยกับเขาเลยครับเพราะเรื่องเรื่องเรือเราของเรื่อง
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind.
ตอนนี้เราอยู่กันที่เหมยลี่คาเฟ่นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะกลับบ้านแล้ว เราออกมาหลบร้อนหาที่เย็นๆ หาร้านกาแฟนั่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเราต้องกลับไปซื้อข้าวให้แม่ โอเค วันนี้ก็เป็น เที่ยวใกล้ๆอีกวันนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไปไกลๆไม่ไหว ร้อนแล้วก็ น้ำมันแพงมาก เที่ยวกันใกล้ๆบ้านก่อนนะครับวันนี้
จะสี่สิบแล้วน้ำมัน
อากาศก็สี่สิบน้ำมันก็สี่สิบ โอเค อายุก็สี่สิบหุยมันต้องออกว่าวังวันนี้สี่ศูนย์
ไอ้ ไอ้ เฮียหกศูนย์
โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว
นี่ริมคลองริมคลอง
คราวหน้าเราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อก็กดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเอาไว้นะครับ เอาไว้คราวหน้าไปเที่ยวที่ไหนก็ไปเจอกันอีกนะครับ บ๊ายบาย อ่ะ
จะอะไรจะบวกอะไรอ่ะบวกมามา
สิบ
อ่ะสิบใช่ไหมอ่ะ
บวกร้อย
บวกร้อยอ่ะ
บวกยี่สิบห้า
บวกยี่สิบห้า
ว้าวเสียเซียนนี่หว่า บวกสามหก
สามหก
เฮ้ยแม่งเซียนนี่หว่า
นี่เท่ากับร้อย ร้อยเจ็ดสิบเอ่อร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
โอ้ยแม่งเซียนว่ะ
ไป